วันนี้ควีนโอเปิดล้งต้อนรับน้องนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรนะคะ น้องเขาจะมาทำอะไรที่ล้งของเรา เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องเขาดีกว่าค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ็ค
ครับ
บอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าน้องแจ็คเนี่ยเรียนอะไรอยู่คะตอนนี้
ผมเรียนวิศวกรรมไฟฟ้าครับผม
โอ
ครับแต่ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับพวกระบบอัตโนมัติครับ
้ แล้วมาทำอะไรในล้งทุเรียนของเราคะเนี่ย
อ๋อต้องต้องยอมรับเลยว่าทุเรียนนี่คือผลไม้ที่เป็นกระแสยอดฮิตมากในตอนนี้ครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับวิศวะพี่ไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวเลยมันควรจะเป็นคณะเกษตรหรือเปล่าที่มาดูงานของทุเรียนอ่ะ
วิศวะคือนักแก้ปัญหานะครับพี่วิศวะนี่คือนักแก้ปัญหาผมก็เลยมาดูว่าผลไม้ที่เป็นยอดฮิตเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนซึ่งพอมาเจอแล้วอย่างเงี้ยคือมันมีปัญหาจุกจิกอะไรเยอะแยะมากมายผมก็เลยมีความคิดว่าความรู้ทางวิศวกรรมของผมเนี่ยมันจะสามารถช่วยแก้ปัญหาของทุเรียนทุเรียนไทยเนี่ยแก้ปัญหาต่างๆอะไรช่วยอำนวยความสะดวกของผู้ปลูกและก็ลงที่ที่มีปัญหาเลยครับ
อืม ค่ะ ถามนิดนึงที่เราบอกว่าทุเรียนมันมีปัญหา
ครับ
มันคือปัญหาอะไรคะคืออย่างควีนโออะรู้อยู่แล้วเพราะควีนโอทำส่งออกควีนโอเป็นชาวสวนก็รู้ว่ามันคืออะไรแต่มุมมองของวิศวะเนี่ยอะไรคือปัญหาทุเรียนนะคะ
ครับ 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 อ๋อทุเรียนนี่คือที่ผมสอบถามมาเนาะมันจะมีความสุกความแก่เลยอันดับแรกเลยครับ
อ่าแน่นอนสุกแก่
ใช่สุกแก่นี่คือเป็นปัญหายอดฮิตมาก
ค่ะ
สุกแก่คือมันจะมีผลต่อคนซื้อเนี่ยเป็นหลักเลยเพราะว่าคนตัดมาเขาก็อยากขายเนาะแต่คนซื้อก็คือต้องรับผิดชอบตรงนี้ไป
อืม อืม โอเค
ถ้ามันอ่อนครับ
ค่ะแล้วสุกแก่แล้วมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
สุกแก่ก็จะมีพวกโรคโรคของทุเรียนนะอย่างเช่นหนอนมีโรคท็อปที่เป็นเชื้อราบนบนตรงหนามมันนะครับอ่า
โรค อ่าแสดงว่าทำการบ้านมาดีสมกับเป็นน้องๆนักศึกษาวิศวกรจริงๆนะคะหนึ่งคือตอบดีมากๆสองคือคุณโอรู้เลยค่ะว่าความรู้ของน้องเนี่ยค่ะมันจะเป็นประโยชน์กับชาวสวนด้วยหนึ่งคือชาวสวนเขาสามารถรู้วิธีแบบก่อนอ่อนแก่หรืออะไรได้นะคะแล้วก็อะไรที่เขาควรปลูกอะไรที่จะทำให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่วิศวะสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้
ใช่
น้ำปุ๋ยสารเคมีหรือว่าอะไรที่ทำให้โตขึ้นผลผลิตดีขึ้นใช่ไหมคะส่วนเรื่องของเวลาที่เราทำส่งออกอะค่ะเราจะต้องทำทุเรียนให้มีคุณภาพลูกไหนที่จะส่งไปปลายทางแล้วมีคุณภาพดีอันเนี้ยเป็นที่ต้องการมากๆค่ะแล้วถามอีกนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นล้งไทชิของเราคะที่มาดูงานมีโหมีล้งเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะ
ใช่ครับ อ๋อคือล้งไทชิเนี่ยคือเป็นเจ้าของที่เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ซึ่งล้งต่างๆที่เราเห็นนี่คือส่วนมากจะเป็นคนจีนแล้วล้งที่เนี่ยก็คือได้ทั้งมาตรฐานการส่งออก ดี โอ เอ อะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ
ใหญ่โตมโหฬารเราถ่ายกันอยู่แค่นี้อาจจะเห็นแค่ทุเรียนนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าค่ะว่าล้งเราใหญ่จริงตามที่น้องเขาบอกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะที่แวะเวียนมาเยี่ยมล้งเราอะค่ะอยากที่จะอวยพรนะคะอยู่ปีไหนแล้วเอ่ย
ผมอยู่ปีสี่ครับ
ปีสี่กำลังทำโปรเจกต์กำลังทำวิจัยด้วยนะคะซึ่งความรู้ของน้องๆเนี่ยค่ะจะเข้ามาช่วยพัฒนาทำให้ วงการทุเรียนไทยทำให้เกษตรของคนไทยเนี่ยค่ะไปไกลในระดับโลกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำทุเรียนเนี่ยการทำเกษตรเราจะนึกว่าเป็นอาชีพที่จนเป็นอาชีพที่ต้องสู้งานหนักหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินทำแล้วเหนื่อยมันไม่อยากจะมีใครทำอะค่ะมันก็อาจจะทำให้คุณภาพในการผลิตเนี่ยไม่ได้ตามมาตรฐานแต่ถ้าเรามีความรู้มีองค์ความรู้ที่น้องๆได้เรียนมาเข้ามาช่วยจัดการมาทำระบบเนี่ยค่ะมันจะทำให้ทุเรียนของเราไปไกลแล้วก็ไปได้ในระยะยาวค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะน้องแจ๊ค
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะโอเคค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตาม Queen O Queen of Fruit ไว้อยู่ในทุกช่องทางด้วยนะคะคลิปนี้เดี๋ยว Queen O จะพาน้องแจ็คไปดูงานก่อนนะคะว่ามีอะไรที่น้องเขาอยากรู้เพิ่มเติมค่ะอ่ะไปกันเลยค่ะ